ตอนที่120ขอบคุณผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน พิธีจบการศึกษาประจำปีโรงเรียนเยี่ยเซียนกำลังเริ่มต้นเชิญบัณฑิตทุกท่านเข้าสู่พิธี
นายหญิงเยี่ยประมุขเยี่ยเซียนเป็นใครกันแน่ คนสำคัญในเมืองเทียนโตถึงมากันหมดเลย
สืบอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ราชวงศ์ยังยำเกรง องค์หญิงต่างก็เข้ามาเรียนกันที่นี่
ตัวแทนบัณฑิตไม่ใช่องค์หญิงเสียคอเหรอเนี่ย เด็กหนุ่มคนนี้คือ
ได้โปรดจดจำข้าไว้ในดวงใจ มีหน้าน้องสาวข้าถึงยกย่องเขาให้ฟัง คนผู้นี้สุขุมไร้ข้อบกพร่องไม่ง่ายเลย แต่ว่าความรู้สึกคุ้นเคยแบบนี้ หรือว่าเขาจะเหมือนท่านป้าเยี่ยหัวมาจากสำนักเฮ่าเทียนที่วางมือไปแล้ว
วันนี้ทำได้ดีมาก ใจนิ่งสงบรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ข้าเข้าใจความตั้งใจของท่านพ่อมานานแล้ว การไปเมืองแห่งการสังหารและเยี่ยเซียนก็เพื่อฝึกใจ
พลังวิญญาณเจ้าถึงระดับ57แล้ว แต่จนถึงตอนนี้เจ้าเพิ่งจะสงบใจได้ก้าวข้ามแล้วกลายเป็นผู้กล้าเป็นก้าวที่สำคัญ
ขอบคุณครับ
ท่านป้าเยี่ยหัว
พี่เสียแล้ว พี่เสีย คนที่รู้ตัวตนข้ามีไม่มากนักแม้ว่าพี่เสียจะเป็นลูกศิษย์ของท่านอานิ่งไปถามท่านพ่อก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังแล้วกัน ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา
องค์รัชทายาท
ท่านป้าเยี่ยหัว อย่าเรียกแบบนั้นเลยครับ
เลิกเรียกว่าป้าได้แล้วข้าดูแก่เหรอ
พี่ใหญ่พูดไม่เก่งนะคะอาจารย์ไม่แก่เลยท่านเหมือนพี่สาวของข้า
องค์รัชทายาทจักรวรรดิเทียนโตองค์รัชทายาทเสียชิงเหอนี่คือหลานชายของข้า ผังอิน
ถวายบังคมองค์รัชทายาท
ได้ยินน้องสาวข้าว่าเยี่ยเซียนมีอัจฉริยะเพิ่มอีกคนสมคำร่ำลือจริงๆน้องถังอินเจ้าพอมีเวลาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องพินใหญ่กับข้าไหม
ข้าไปด้วย ข้าอยากขอให้ถังอินช่วยแนะนำด้วย
ขออภัย เกรงว่าจะทำให้ผิดหวัง หากมีโอกาสเมื่อข้ากลับมาข้าต้องไปเยี่ยมถึงที่แน่
งั้นข้าจะรอเจ้ากลับมา
ครับ
เสี่ยเคอชอบเจ้าเข้าเสียแล้ว เมื่อครู่นางมาถามข้า คนธรรมดาต้องมีฐานะสูงส่งระดับไหนถึงจะสมรสกับองค์หญิงได้
ท่านอา ข้าไม่สนใจเรื่องพวกนี้ครับ
เจ้า มีคู่ชีวิตอยู่แล้วสินะ
5 ปีแล้ว เสี่ยวอู่ เจ้าสบายดีไหมนะ
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
ตอนนั้น ข้าเคยสู้ไม่คิดชีวิตเพื่อคนคนหนึ่งแต่ต่อมากลับพบว่าทั้งหมด ไม่คุ้มเอาเสียเลย
ท่านอา
รับปากข้า อย่าทำอะไรด้วยอารมณ์ นึกถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญได้ไหม พรุ่งนี้ออกเดินทางแล้ว พอเจอพ่อเจ้าเขาคงให้กลับสำนักไปพบบรรพบุรุษ ข้าจะรอเจ้าที่สำนัก
รักษาตัวนะครับ
กลับมาแล้ว
ท่านพ่อ
เจ้ามาก็ดีแล้วข้ารอเจ้ามาตลอด
ใครเป็นคนทำร้ายท่านจนกลายเป็นแบบนี้
หรือ1 ปีที่ผ่านมาอาเจ้าดูแลเจ้าไม่ดีตั้งสติหน่อยนอกจากตัวข้าก็ไม่มีใครทำร้ายข้าได้ ตอนข้ากลับมาที่นี่เมื่อปีก่อน ข้าก็ตัดแขนขวากับขาซ้ายของตัวเอง เจ้าอยากรู้เรื่องในอดีตข้ามากไม่ใช่ ตามข้ามา เสี่ยวซาน มาคุกเข่าลง อาอิน ข้าพาลูกมาเยี่ยมเจ้าแล้ว เขาเหมือนเจ้ามากโดดเด่นกว่าข้าอีก เจ้าเห็นไหม
ที่แท้สายเลือดจักรพรรดิเงินครามในตัวข้ามาจากท่านแม่ คนรักของท่านพ่อ เป็นสัตว์วิญญาณแสนปีเหมือนกัน
ทำไมข้าคิดไม่ได้นะ หรือว่า อาอิน เจ้ายังอยู่มาโดยตลอดอย่างนั้นเหรอ อาอิน
ท่านแม่
ความรู้สึกนี้ เหมือนตอนที่ข้าเพิ่งเจอแม่เจ้าครั้งแรก ตอนนั้นอายุของข้า โตกว่าเจ้าตอนนี้อยู่นิดหน่อย ข้ากับพี่ใหญ่อาศัยพรสวรรค์ที่โดดเด่นกว่าผู้อื่นฝึกอย่างหนัก ผู้คนต่างเรียกว่า สองดาราแห่งเฮ่าเทียน ข้ากับพี่ใหญ่สนิทกันมาก ความสามารถของข้าได้ท่านพี่เป็นคนชี้ทางและฝึกฝนให้ ตอนนั้น ท่านพ่อส่งพวกเราออกมาฝึกฝน พวกข้าเป็นพวกรักคุณธรรมช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่นานก็สร้างดินแดนเป็นของตัวเอง ในอาณาจักรวิญญาจารย์ได้
ฮะเฮ้ย
นี่
โอ้ย
ดูสิ สองดาราแห่งเฮาเทียน
ดาราแห่งเฮาเทียนเท่มากเลย
โอ้ยตัวจริงเสียงจริง
โอ้โห สองดาราแห่งเฮาเทียนจริง
สองดาราแห่งเฮาเทียน
วันนั้นมีเด็กโดนสัตว์วิญญาณจับตัวไป สัตว์วิญญาณตัวนั้นดุร้ายมาก ข้ากับพี่ใหญ่ร่วมมือกันสู้หลายครั้ง ในที่สุด ก็ช่วยเด็กคนนั้นไว้ได้ หลังจากช่วยเด็กคนนั้นได้ พวกเราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวบ้าน และเป็นวันเดียวกัน กับที่ข้าได้เจออาอิน
เย้
โอ้เยี่ยมมากเลย
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด ฉลองฉลอง เก่งมากเก่งมาก ฉลองกันหน่อย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้
เย้
เยี่ยมเลย
มีคนเก่งอย่างนี้สบายใจ ฉลองเยอะๆเลยฉลองหลายๆวัน นี่
นี่ละ อ๋อ โอ้ย อ๋อ อ๋อ